หัวหน้าห้องสุดยอดไปเลย ทั้งหัวหน้ากลุ่มวูหานและรองหัวหน้าสาขา Spirit Weapon สู้กันแย่งเจ้าเลยเหรอ ตอนนั้นข้าก็อุตส่าห์ห่วงเจ้าที่เจ้าไม่ได้รับเรื่อง แต่ตอนนี้ดูเหมือนเจ้าจะเป็นที่นิยมมากกว่าข้าอีกนะ ไม่มีอะไรหรอกนะข้าก็แค่โชคดีประสบการณ์ข้ายังน้อย อย่ามาทำเป็นไก่นะแอบดีใจอยู่ลึกๆใช่ไหมล่ะ แหม โดนจับได้ซะแล้ว สองสุดยอดขุมพลังรุมกันแย่งเจ้า นึกภาพไม่ออกเลยฮะ ตอนนั้นข้ากลัวมากเลยละอวีห้าวเป็นของข้าแล้วเลิกมาป้วนเปี้ยนสักทีสิฟะ เออ เจ้าก็แค่คบกับเขาเท่านั้นแหละ ข้าไม่สนเรื่องในอดีตหรอกนะ เลิกขวางทางข้าสักที น่าจะเหมือนรุมแย่งเจ้าสาวกันละมั้งใช่ไหมล่ะอวีห้าว อย่าทะเลาะกันเพื่อแย่งข้าสิคะ อวีห้าวก็เป็นเจ้าสาวของสองคนนั้น เฮ้ข้าก็ว่างั้นนะ ไม่ใช่แบบนั้นเลย เลิกเดามั่วๆได้แล้ว เอ้ย งั้นเกิดอะไรขึ้นล่ะ เล่าให้พวกเราฟังเร็วๆสิ หัวหน้าทั้งสองเถียงกัน หัวหน้าเคียนรับมือกับหัวหน้าเอี้ยนไม่ไหว ในตอนนั้นเองก็มีเจ๊ใหญ่มาเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ เฮ้อ เอี้ยนเฉาจื้อ เจ้ากล้าขโมยคนของข้า โดยที่ไม่ขอเลยงั้นหรือ ชินหลินเอ๋อหัวหน้าสาขา Spirit Weapon เจ้ามาสักทีนะหลินเอ๋อข้าทนในบ้านนี่ไม่ไหวแล้ว ไอ้หมอนี่มันหน้าหนามากเลย เจ้ารู้ไหมละหลินเอ๋อเจ้าเฮ้ย เอี้ยนเฉาจื้อตอนหนุ่มๆ เจ้ามีวีรกรรมตั้งเยอะแยะมากมาย ยังจะน่ารังเกียจไม่หายอีกหรือ อยากจะไฟนะใช่ไหม มาสิ ข้าจะไฟกับเจ้าเองอะเออหลินเอ๋อไม่ต้องถึงขั้นนั้นก็ได้มั้ง ไม่รู้ว่าทำไมพอหัวหน้าหลินเอ๋อมา หัวหน้าเอี้ยนก็ดูกลัวๆ ที่ข้าจำเป็นต้องเอาหวีห้าวมาก็เพราะอะไร เพราะกลุ่มหมู่หานเป็นอันดับหนึ่งงั้นเหรอคำพูดไร้สาระของเจ้าไม่มีความหมาย เมื่ออยู่ต่อหน้าข้า อย่าบังอาจมาแย่งเด็กนี่ไปเชียวเขาเป็นของพวกเรา เจ้าพูดจะเมียจ๋าเฮ้ยเจ้า เฮ้ย เฮ้อ เฮ้อเฮ้อแต่ถึงอย่างนั้นหัวหน้าเอี้ยนก็ยังไม่ยอมแพ้ที่จะแย่งข้า พวกเขาจึงไปตัดสินกันต่อที่ศาลโพไซดอน อะไรนะ เรื่องนี้ไปถึงขั้นต้องใช้ผู้โสเลยเหรอสสารโพไซดอนเหรอ เรื่องมันก็จบเท่านี้ตอนข้าออกมา ไม่นะ แล้วเจ้าจะเอายังไงล่ะ ข้าขอพักหน่อยแล้วกัน เรื่องอะไรอะไรมันก็ลงตัวแล้ว ฮิฮิข้าเคยได้ยินเรื่องระหว่างสามหัวหน้าด้วยนะ ประวัติของพวกเขาน่ะ หัวหน้าเอี้ยนถึงได้เปลี่ยนท่าทีไวอย่างนั้นไงล่ะ อย่าแอบหัวเราะอาจารย์ใหญ่ลับหลังสิเด้เอ เอ๊ะมาอยู่ที่นี่กันเองเหรอ เจ้าไม่ต้องคิดมากหรอกนะอวีห้าว เจ้าไม่ได้ทำอะไรผิด ก็แค่พยายามไปเหมือนทุกวันเข้าใจไหม ข้าเข้าใจแล้วครับ เอาละงั้นข้ากลับก่อนนะ พรุ่งนี้มีสอบของสาขา Spirit Weapon น่ะ อย่าลืมล่ะ ขอบคุณครับ อาจารย์ฟานอวี ข้าจะทำเป็นไม่ได้ยินพวกเจ้าแล้วกัน ชุดใหม่ไม่เลวเลยนี่นะ ชุดใหม่เหรอ ทำไมข้าไม่เห็นรู้เรื่องเลยล่ะ อาจารย์ฟานอวีท่านดูเจ๋งขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ลาก่อนค่ะอาจารย์ฟานอวี วันนี้โรงเรียนเพิ่งแจกชุดใหม่ไม่เลวเลยใช่ไหม เราอยู่ปีสองแล้วก็ต้องมีชุดใหม่สิ ว้าว ไปกันเถอะ เราเอาชุดมาให้เจ้าแล้วล่ะ โอเค ไปเปลี่ยนมาไวๆนะ ทำไมข้ารู้สึกเหมือนโดนแกล้งอยู่เลยล่ะ ฟุบฟุบมันดูเหมาะกับเจ้าดีนะ <laughs> เจ้าใส่มาจริงๆเหรอเนี่ย อุ๊ฟ เจ้าจงใจใช่ไหม แหมอวีห้าวน้อยหัวเสียเส้นแล้ว หว่างตรงจะเตี้ยเอ้ย เจ้าเจอดีแน่ แน่จริงก็จับข้าให้ได้สิ ตอนใส่ชุดนั้นน่ะ <laughs> ณ ศูนย์ใหญ่เช็ค ศาลาโพไซดอน เป็นสถานที่ที่คนระดับสูงในเช็คใช้ไปพบปะกัน นอกจากหัวหน้าวูหานและสาขา Spirit Weapon แล้ว ยังมีผู้โสด้วย หาลือว่าหวีห้าวจะอยู่ฝ่ายไหน สถานการณ์ระหว่างวูหานและ Spirit Weapon กำลังร้อนแรง ไม่มีฝ่ายไหนยอมถอย พวกเขาต้องการให้หวีห้าวอยู่ในความดูแลของตน เรื่องนี้เกี่ยวพันกับอนาคตของเช็ค ผู้โสจึงต้องไตร่ตรองอย่างรอบคอบ การประชุมมีแต่ความเงียบงัน จนกระทั่งมีคนเอ่ยปากขึ้นมา นั่งลงสิ ส่วนคนที่ไม่พูดอะไรก็หลบอยู่หลังเงา พวกเจ้าจะทำให้เรื่องมันยุ่งยากไปทำไมล่ะ ในเมื่อพวกเจ้าอยากให้เด็กคนนั้นอยู่กรุงวูหานและ Spirit Weapon ก็ปล่อยให้เขาอยู่ทั้งสองที่ไปเลยสิ หัวหน้าของศาลาโพไซดอน มูเรา เอ๊ะหา โรงเรียนเช็คสร้างสัตว์ประหลาด ทำไมไม่ทำไปอย่างที่ถนัดล่ะ สุดท้ายก็ได้ข้อสรุป อวีห้าวจึงเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ที่เป็นศิษย์เอกของทั้งสองกลุ่มวูหานและสาขา Spirit Weapon เรียนอยู่ในทั้งสองสาขาและใช้ชีวิตไปตามปกติ ยอดไปเลยผลลัพธ์นี้ยอดจริงๆ ในที่สุดก็สบายใจได้สักที ข้าจะได้เรียนอย่างสงบสุขและเพิ่มพลังไปให้สูงขึ้น ไม่ใช่แค่นั้นนะ ข้ายังผ่านการสอบของสาขา Spirit Weapon ทำให้อาจารย์ฟานอบีมีความสุขมาก ข้าแข็งแกร่งแล้วดีใจจัง <laughs> ดูสิ ด้านหัวหวีห้าวห้องหนึ่งนี่นะ หน้าเขาดูยิ้มแย้มมากเลยนะ เอ๊ะ ข้าต้องระวังเรื่องภาพพจน์แล้วสินะ เรื่องในวันนี้ทำให้ข้าได้รู้ว่า Spirit Weapon นั้นเหมาะสมกับอาวุธลับของนิกายถังมาก มันสามารถปล่อยพลังออกมาได้มากกว่านี้ แต่ต้องใช้เวลาอีกสักหน่อย จุดหมายของข้าเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งแล้ว สปิริตใหม่และความสามารถใหม่ การจะเรียนในสาขา Spirit Weapon พลังวิญญาณเป็นสิ่งจำเป็น ข้ายังพักไม่ได้ ต้องกลับไปฝึกต่อ ข้าต้องพยายามให้มากกว่านี้ เออ ฝึกแปะ เอ๊ะ วิญญาณร้าย เจ้าจงออกไป วิญญาณร้ายผีดิบ หัววีห้าว ถูกขับไล่ออกไป ย่าย่า หา เจ้าดูการ์ตูนมากไปหรือเปล่าหวังตง เจ้าทำแบบนี้ทำไมกันล่ะ หรือมีอะไรดีๆ ขอข้าอ่านจดหมายแดงนี่ก่อนละกัน เอ๊ะ หอสมบัติล้ำค่าหรือ มันคืออะไรน่ะ เมืองเช็กน่ะ เป็นศูนย์กลางการค้าขายที่นักธุรกิจต่างพากันมาลงทุนไงล่ะ พวกเขามีสมบัติให้นักเรียนไปเลือกซื้อด้วย หอสมบัติน่ะเป็นแหล่งรวมสมบัติล้ำค่ามากมายเลยล่ะ สำหรับศิษย์เอกโดยเฉพาะเลยนะ ยอดไปเลยไหมล่ะ ไปกันเถอะนะคืนนี้แหละไปกันเถอะ เออเฮ้อข้าต้องกลับไปฝึกนะแถมข้าก็ไม่มีเงินจะซื้อสมบัติอะไรด้วย ไม่จำเป็นหรอกเพราะกิจกรรมนี้เขามีเครดิตให้พวกนักธุรกิจรู้ว่าเราไม่มีเงินแถมรู้ด้วยว่าเราเป็นศิษย์เอกเครดิตงั้นเหรอศิษย์เอกเหรอแล้วพวกเขาจะได้อะไรล่ะเจ้านี่ทึ่มจริงๆเครดิตก็คือการลงทุนกับพวกเราไงเพื่อซื้อใจเราให้ช่วยทำอย่างอื่นให้ทีหลังน่ะที่สำคัญที่สุดก็คือเพื่อผูกมิตรกับโรงเรียนไงล่ะ คราวนี้เจ้าเข้าใจหรือยังว่าทำไมหัวหน้าเอี้ยนถึงเลี้ยงเจ้าน่ะอ๋อข้าเข้าใจละ เข้าใจแล้วงั้นก็ไปกันเลยตกลงแต่มันเริ่มมืดแล้วนะจะช้าไปหรือเปล่า เจ้ารู้หรอว่ามันอยู่ที่ไหนน่ะแต่ว่าเราก็รีบไปรีบกลับสิข้าวางแผนไว้หมดแล้วแหละนะเลิกกังวลไม่เข้าเรื่องสักทีจะไปหรือไม่ไป ไปดูสักหน่อยก็ไม่เสียหายใช่ไหมล่ะเออแบบนี้เขาคงยังไม่อยากฝึกแน่ๆเออไปหอสมบัติล้ำค่ากันเลยเย้ มันต้องสนุกมากแน่ๆถ้ามันจัดขึ้นเพื่อศิษย์เอกแล้วก็เราอาจจะเจอกับต้าซื่อเสียงก็ได้ <laughs> คืนนี้แหละพวกมันจะไปที่หอสมบัติล้ำค่านี่คือจังหวะที่ดีที่สุดตึกตึกรอให้พวกมันกลับก่อน แล้วค่อยฆ่ามัน เมืองเช็คหอสมบัติล้ำค่ายินดีต้อนรับเข้าสู่งานนี้ค่ะโปรดกรอกรายละเอียดลงในใบนี้เพื่อรับเครดิตค่ะบอกแล้วเห็นไหมล่ะไปเขียนกันเถอะเรียบร้อยแล้วครับกรุณารอสักครู่นะคะเจ้าเขียนสปิริตลงไปด้วยหรือเปล่าโง่หรือเปล่าฮะน่าจะเขียนลงไปให้หมดนะจะได้คะแนนเยอะๆเขียนไปแค่สปิริตไอน่ะเก็บไว้เป็นความลับจะดีกว่าได้ผลของทั้งสองท่านมาแล้วค่ะนางกลับมาเร็วจัง ของคุณหวางได้การ์ดสีม่วงเป็นระดับสูงที่สุดในนี้ใช่ไหมล่ะเป็นการ์ดสีม่วงสำหรับคุณโดยเฉพาะเครดิตคือหนึ่งแสนค่ะสามารถใช้ได้ปีละครั้ง เจ๋งปะล่ะแล้วข้าล่ะครับสำหรับคุณอวีห้าวท่านไม่มีเครดิตค่ะอะไรนะเครดิตข้าไปสู่หรือแสดงว่าข้าซื้ออะไรไม่ได้เลยสินะบอกแล้วให้เขียนลงไปให้หมดไม่ใช่นะคะเข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะที่ไม่มีเครดิตนั่นก็เพราะว่านี่คือการ์ดของท่านค่ะสีแดงท่านได้เป็นสมาชิกระดับสูงที่สุดของเราทุกๆปีท่านสามารถแลกสมบัติอะไรก็ได้หนึ่งชิ้นค่ะท่านจึงไม่จำเป็นต้องมีเครดิต สุดยอดดีกว่าของข้าอีกเหรอเนี่ยแล้วระดับสูงสุดที่นี่มีหลายคนหรือเปล่าไม่ค่ะข้าเพิ่งเคยเจอเป็นครั้งแรกนี่แหละค่ะ ไม่ต้องกังวลไปหรอกดูรอบๆเถอะหอสมบัตินะมีความสัมพันธ์กับโรงเรียนพวกเขารู้ความสามารถของเจ้าดี เจ้าต้องพูดเรื่องนี้ให้ดีด้วยล่ะไม่งั้นข้าจะจำกัดการเข้าหอของเจ้า เสียงนี้แข็งแกร่งและกดดันมาก ถ้างั้นแล้วก็ฟุบ ไปดูรอบๆกันหน่อยเถอะ เรารอพวกมันตรงนี้แหละฆ่ามันทันทีแบบไม่ให้เหลือร่องรอยสมบัติเยอะแยะเลยตาข้าลายไปหมดแล้วอะพี่เปยเปยกับรุ่นพี่สู้นี่นะ เขาทำอะไรกันอยู่นะเออ อ้าวรุ่นน้องเจ้ามาด้วยเหรอเปยเปย ข้าอยากกินปลาย่างชะมัดพักหลังมันนี้เจ้าไม่เคยไปขายเลยนะ ได้ยินว่าเจ้าดังมากเลยนี่นะ อยู่ด้วยกันตลอดแบบนี้ต้องมีความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดาแน่ๆสวัสดีครับรุ่นพี่ ข้ากำลังพูดเรื่องเข้านิกายถังน่ะ ถ้าเจ้าเอาเจียงหนานๆเข้านิกายได้ข้าก็จะเข้าด้วย เจ้าเห็นนิกายถังเป็นอะไรเหรอ เสี่ยวหยากับเจียงหนานๆก็สนิทกันดีนี่นะ ก็แค่ไปชวนนางเข้านิกายแล้วข้าก็จะเข้าด้วยแค่นี้เอง พอเลยพอเลยนี่เจ้ายอมซ้ำฉัน เพื่อเจียงหนานเลยงั้นหรือ ก็ข้าอยากอยู่ห้องเดียวกับนางนี่นะ ช่วยข้าหน่อยเถอะนะ ข้าสัญญาว่าจะทำทุกอย่างที่เจ้าต้องการ ใครอยากให้เจ้าทำกันล่ะ ปิ้ว ข้าถือว่าเจ้าตกลงแล้วนะ นั่นมันเจียงหนาน อ๋อ จะชนแล้ว ข้าเสียการทรงตัวซะแล้ว ฮึเพี้ย อ่ะ ชู่ฉานเฉอถ้าเจ้ายังไม่เลิกมากวนข้า ข้าจะลาออกจากโรงเรียนเช็คซะ ช่วยข้าด้วยเซ่แปลกแฮะทำไมนางถึงเย็นชาแต่กับเจ้าคนเดียวนะ ว่าไงหวัดดีครับรุ่นพี่ เจ้าเคยไปทำอะไรนางไว้หรือเปล่าอึ ข้าไม่คุยด้วยแล้ว ข้าไปดูรอบๆดีกว่า ต้องมีลับลมคมในแน่ๆ พวกเจ้าก็ไปดูรอบๆซะสิครับ Spirit Bone แขนซ้าย ยอดไปเลย เจ้าจ้องมันมาจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะ กำเนิดจากมังกรธรณีส่องแสงแวววับ ข้ารู้สึกได้เลยว่ามันเข้ากับข้า ก็มันสุดยอดจริงๆนี่นะ แถมราคามันก็ ฮะ ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย เจ็ดหลักเลยงั้นเหรอ กระดูก Spirit Bone อันนี้มันสามารถเพิ่มพลังการปล่อยลำแสงและการโจมตีได้ แย่จังเลยนะ แต่ก็แพงสมราคาละนะ ลองดูหน่อยไหม เลิกคิดไปได้เลย เงินขนาดนั้นตั้งกองทัพหมื่นคนได้เลยนะ แพงเกิน ไปถามกันเถอะว่าแลกได้ไหม ข้าจะแลกให้เจ้าเอง เอ๊ะ ไม่ละมันแพงเกินไป ข้ารู้ว่าเราได้ประโยชน์จากโรงเรียน แต่สักวันเราก็ต้องใช้คืนอยู่ดี ถ้าเจ้าอยากเป็นอิสระแล้วก็ เจ้าอย่าแลกของพวกนี้เลยดีกว่า ข้าเข้าใจเรื่องนั้นดี แต่การจะเติบโตมันต้องใช้เงิน ข้าคิดจะอยู่ที่นี่อยู่แล้ว ที่นี่ก็เหมือนบ้านข้า จากนี้ไปข้าจะทำทุกอย่างเพื่อโรงเรียน ถึงเจ้าไม่พูด ข้าก็เข้าใจอยู่แล้ว อวีห้าว งั้นก็ได้ ข้าต้องการมันไปแลกเถอะ ข้าตัดสินใจแล้ว เจ้าพูดถูกแล้วล่ะ จากวันนี้ไม่ว่าข้าจะได้อะไรจากเจ้า ข้าจะทำทุกๆอย่างเพื่อเจ้า เรียบร้อย เดี๋ยวเขาจะส่งไปที่โรงเรียนอย่างลับๆ เราจะได้ไม่เป็นอันตรายไง ไปดูรอบๆอีกหน่อยเถอะ ข้าไม่เข้าใจทำไมเจ้าถึงอยากให้ข้าช่วยซื้อไอ้นี่ให้ ก็แค่กาวานพันปีเท่านั้น สมบัติระดับต่ำ นี่ไม่ใช่แค่พันปีนะ เป็นหมื่นปีต่างหาก หาถูกๆแบบนี้น่ะยากนะ จริงๆแล้วพี่เผลอฝันบอกว่าต้องซื้ออันนี้ให้ได้นะ ติ้ง จริงอะไม่มีใครเคยเห็นสักหน่อยแล้วเจ้ารู้ได้ยังไงแล้วทำไมคนถึงได้มองข้ามมันละอย่างกับขยะไร้ค่าเลยนะเจ้าลองกินดูเดี๋ยวก็รู้เองแหละใครจะไปกินเชิญกินไปคนเดียวเถอะตอนเด็กๆข้าถูกบังคับให้กินอะไรตั้งหลายอย่างไม่แปลกใจเลยว่าทำไมวงแหวนที่สองของเจ้าเป็นพันปีเจ้าได้รับการเลี้ยงดูมาอย่างดีจริงๆนั่นแหละ ข้าไปก่อนนะครับรุ่นพี่ไปก่อนเลยตอนนี้ข้ายังกลับไม่ได้นะเจียงหนานเราไปกินของว่างรอบดึกกันเถอะ ขณะเดียวกันเกาะโพไซดอนโรงเรียนเช็คท่านว่ายังไงนะ เจ้าหนูอวีห้าวคนนั้นตอนนั้นที่เจ้าโดนแก่นแท้น้ำแข็งโจมตีคงเพราะจิตใต้สำนึกเขาน่ะ ตอนนั้นสปิริตเขายังถูกซ่อนอยู่ ยอดไปเลยข้ารอดแล้วแก่นแท้น้ำแข็งเท่านี้ข้าก็ทำได้แล้วใช่ไหมคะถ้าสปิริตเจ้าเสถียรเจ้าต้องเป็นตัวเต็งของสปิริตทัวร์นาเมนต์ครั้งหน้าแน่ๆข้าไปให้เขาช่วยข้าคุมเปลวเพลิงอสูรกันนะคะ <laughs> ใจเย็นใจเย็นเขายังอยู่ที่หอสมบัติอยู่เลยนะโอเค ฟุบ นางอิสระและไร้เดียงสาขนาดนี้ใครล่ะจะไม่ต้องการนางหวังว่าหวีห้าวจะรับมือเปลวเพลิงของนางไหวนะเพื่อให้นางเป็นฟีนิกซ์ที่แท้จริงเหมือนบรรพบุรุษนาง ถนนกลับโรงเรียน ฟุบ พวกมันเป็นแค่ศิษย์เอกไม่ใช่หรือนั่นมันสัญญาณขอความช่วยเหลือของนักเรียนเฉพาะไม่ใช่หรือไง รีบฆ่าพวกมันเร็วเราต้องรีบไปจากที่นี่พวกมันรู้ตัวได้ยังไงแต่ไม่ว่ายังไงเลเวลแค่นั้นก็หนีไม่พ้นหรอกฟุบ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  เป้าหมายของพวกมันคือเรา ฆ่ามันยิงสัญญาณไปแล้ว เราแค่ต้องถ่วงเวลารอกำลังเสริม ถ้าพี่เผลอฝันไม่เตือนก่อนแล้วก็เราคงตายไปแล้ว มีกันหกคนแถมมีคนนึงมีหกวงแหวนด้วยห่างชั้นเกินเกินไปพวกมันตามทันแน่ถ้าหนีไปในเมืองได้ก็รอดแล้วแย่แล้วสิ Spirit Weapon เริ่มร้อนแล้วหวังตรงตาเจ้าบินบ้างละ ฟุบฟุบฟุบโอ้ยโชช็อกอ้าโอ้ยกล้าสวนกลับหรือ พวกมันจะไล่ทันแล้วถึงใช้พลังห้าหวังแต่ก็ยังห่างชั้นกันอยู่ดีฟุบ บังอาจนี้เหรอคิดว่าเราจะไล่ไม่ทันหรือไงเราจะทำยังไงดีล่ะนี่เรากำลังจะตายจริงๆหรือ บินขึ้นบนสุดกำลังฟุบฟุบ คิดว่าบินขึ้นบนแล้วจะรอดหรือไงเราก็บินได้เหมือนกันฟุบแย่ละสิหนีไม่พ้นแน่ต้องใช้ห้านั้น เอ๊ะพลังวิญญาณกำลังไปรวมที่อวีห้าวแต่ไม่ใช่ฟิวชั่นนี่นาเขาคิดจะทำอะไรกันแน่ไล่ทันแล้วพวกมันกำลังจะปล่อยทักษะอวีห้าวมันจบแล้วเราโดนฆ่าแน่ ย่า ฟุฟิงเขากำลังจะใช้ห้าที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนอะไร ห้านี้มันอะไรอากาศรอบๆตัวค่อยๆเย็นลง อาภรณ์น้ำแข็งนิรันดร์ว้า เอ๊ะ ฟุ่มน้ำแข็งนี่นาพวกนั้นโดนแช่แข็งไปแล้วเป็นท่าที่รุนแรงมากแย่ละสิเลเวลขนาดนั้นฟื้นตัวได้ทันทีแน่เร็วเข้าฟุบใกล้จะถึงเมืองเช็คแล้วนั่นมันรุ่นพี่มาช่วยพวกเราฟุบฟุบ แย่แล้วเอ๊ะตายไปซะฟุบ การโจมตีของสปิริตคิงรับไม่ไหวแน่แย่ละสิ แย่แล้วไม่หันแน่หวังตรงอย่ายอมแพ้อวีห้าวใช้พลังหาหวังทั้งหมดสถานการณ์แบบนี้ขอร้องละ